สวัสดีครับวันนี้เช่าพระเก๊มาให้ชมหนึ่งองค์นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะครับ ตัวเก๊นะครับ ตัวเก๊ที่เกินตลาดมากๆเลย แล้วก็เห็นคนเช่าหาบ่อยๆครับ ผมก็เลยเช่ามาในราคา 60 บาทครับ เอาไว้มาทำคลิปให้พี่ๆดูนะครับ ว่าตัวเก๊เป็นยังไง ดูหน้าตานะครับ หน้าตาคล้ายๆนะครับ แต่ไม่เหมือนนะครับ จะออกไปคล้ายรุ่น2มากกว่านะครับ รุ่นแรกจะไม่เหมือนมากนะครับ ช่วงคอหูก็ไม่เหมือนแล้วรุ่นแรก จะคล้ายๆรุ่น2มากกว่าเนี่ยลอลิงกับวอแหวนก็ไม่มีเส้นขีด เห็นไหม คอหูก็ไม่เหมือนครับ หน้าตาก็ไม่เหมือนครับแค่คล้ายเฉยๆครับดูครับ เดี๋ยว เอาเหรียญแท้มาด้วย อันนี้เป็นบล็อกทองแดงครับ รุ่นแรกปี2513เนี่ยครับ แกะได้แค่เหมือนครับแต่แกะได้คล้ายๆครับแต่ไม่เหมือนอันนี้บล็อกทองแดงใช่ไหม ตรงข้ามกับคางน่าจะมีก้อนเนื้อ เหรียญนี้ผมก็ได้มาใหม่นะครับ ดูช่วงคอหูครับขี้เกียจเอาออกจากซีนะครับ คอหูจะเป็นอันนี้จะเป็นมีร่องนะครับ ดูเจาะปิ้งๆแล้วมาดูคอหูของเก๊ครับ นี่ คอหูจะออกไปแนวเหมือนรุ่น2ครับปี33ครับ นี่มันน่าจะแกะบล็อกใหม่ไม่น่าจะถอดไม่น่าจะ ได้ถอดพิมพ์ครับไม่น่าจะเกิดจากการถอดพิมพ์มันนี่น่าจะแกะบล็อกใหม่เลย แกะสวยอยู่นะครับแต่ไม่แท้ดูตัวตัด คล้ายเฉยๆไม่เหมือนนะครับ รุ่นแรกครับ M16 รุ่นแรกอันนี้บล็อกทองแดงครับ ดูเส้นตามคอเส้นจีวรก็ไม่เหมือนครับ รุ่นแรกสวยกว่าเยอะครับนี่ ขอบตัดพระเก๊ จำไว้ครับหน้าแบบนี้อย่าไปเช่านะครับ นี่รุ่นแรกปี2513เล่นหากัน1,000 กว่าบาทนะครับ นี่ ดูเส้นเสี้ยนเต็ม หน้าตาคมชัดลอลิงวอแหวนมีเส้นขีด หูเหรียญต้องเป็นแบบนี้นะครับ ของหูเหรียญ บล็อกเงินกับบล็อกนาวาก็จะเป็นของหูเหรียญประมาณนี้ครับแต่อีกแบบหนึ่ง นี่พระเก๊เช่าอุตส่าห์เช่ามาให้พี่ๆชมเลยนะครับพระเก๊และนี่ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับออกวัดหัวคุ้งปี2536นะครับแท้ทันนะครับ เส้นเสียนเต็มเหรียญนะครับองค์นี้ผิวขึ้นลุงด้วย หลวงพ่อรวย วัดหัวคุ้งปี2536นะครับ สภาพนี้ก็อยู่หลักร้อยครับ นี่หลวงพ่อรวยอันนี้เป็นแล้วก็มีเหรียญกฐินยืนครับ ปี2559แท้ทันกันนะโหอันนี้ก็ผิวก็ขึ้นลุงครับ ดูนะครับ พระพวกนี้ต้องเห็นบ่อยๆนะครับถึงจะจำพิมพ์จำทรง ดูไม่ผิดพิมพ์ไม่ผิดทรง หน้าไม่เพี้ยน ใต้ฐานจะมีเม็ดติ่งอยู่1เม็ดเห็นไหมครับ ตรงเท้าขวาของหลวงพ่อครับ ถ้าอันไหนไม่ได้เลี่ยมก็จบที่ตัวตัดก็ได้อยู่ช่วงนี้ครับ3บังนะแต่รุ่นนี้ผมเหมือนไม่เคยเห็นเก๊นะ หรือมีแต่ยังไม่เห็นก็ไม่รู้เนี่ยครับบังนะครับ แล้วก็จะเป็นนี่ครับพวกพระร่วงวันนี้เป็นของพระร่วงวัดดอยสุเทพครับปี2515หลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อเกษมหลวงปู่แหวน ร่วมปลุกเสกนะครับเนี่ยปี2515พระดีพิธีใหญ่นี้มาพร้อมกรอบนะครับพร้อมบูชาได้เลย อันนี้ก็จะเป็นของวัดพระสิงห์นะครับปี2512ครับพระอาจารย์ทิมวัดจ้างให้หลวงปู่โต๊ะครับพิธีใหญ่เหมือนกันนะครับ ร่วมปลุกเสกอันนี้เป็นบล็อกนิยมหูขีดนะครับ นี่ตรงช่วงหูจะมีขีดมีหลายบล็อกนะครับวัด พระสิงห์นะครับ นี่ก็ เลี่ยมมาพร้อมบูชาได้เลยนะครับ โอเคครับสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับ ยกเว้นพระเก๊นะไม่ขายขายแต่พระแท้นะครับ <laughs> มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วมั้ง หมดแล้วครับโอเคครับ